Toyota Yaris Ativ Hybrid ครับ เป็นรถที่ใส่ใจคุณมาก ๆ เลยนะ เห็นไหม เอะอะ เอะอะ ก็บอกให้เราใส่ใจ บอกให้เราใส่ใจนะ เออ ดูสิ ใครรู้บ้างว่าเพราะอะไร เหมือนกันมาหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยดูดิ อยู่ดีๆก็ใส่ใจอีกแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันมาบ่อยจัง แล้วเรามีวิธีปิดมันยังไง รู้ไหม เอ๊ะรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้อันนี้รถเคลื่อนอ่ะไม่มีแล้วนะ ไม่มาแล้วนะ เออ แต่ถ้ารถจอดเมื่อกี้นี้มาเลยนะแหมวิธีปิดครับ อยู่ตรงนี้ครับ อ้าว อ้าว เคลื่อนก็มาแฮะ เออ ใส่ใจนะ ใส่ใจ แม่เป็นรถที่ใส่ใจแล้ว ใส่ใจเราดีจริง ๆ นะครับ วิธีปิดอยู่นี่ครับ ตรงนี้นะ นี่โลโก้นี้กดปิด ก็เลิกใส่ใจแล้ว Yaris Ativ Hybrid ครับ